เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติ น้ำตกธารโบก นะฮะ ที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ เจเจก็เป็นสารถีค่ะ
คุณพ่อ
ครับพ่อเป็นคน request นะคะว่า อยากเที่ยว
เออจริงพ่อ
เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะคะ เห็นว่าเดินไม่ลึกพี่น้อง ไปถึงก็แบบเห็นน้ำตกเลยนะฮะแล้วก็คนเสบียงมาเต็มมัดอันเอเม็ด
ดูนักเรียนมาทัศนศึกษาเต็มเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เรายื่นอยู่ที่หน้า ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ น้ำตกธารโบก กับอาจารย์ประจวบวงศ์วิชา
ครับผม
ทริปนี้แกเป็นคน request เอง
ได้
ว่าเราไปกินกาแฟเลยน้ำตกกัน
โอเค ไปกันเลยครับ ได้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  อากาศเย็นมากทุกคนลมลื่น พ่อ เอาไหม
เอาน้ำร้อนไหมเอาน้ำร้อนไหม ก็ทำเอง ตอนนี้นะคะยื่นอยู่ที่หน้าร้านกาแฟด้านในอุทยานนะคะ ก็จะมีบริการทางด้านนอกแล้วก็ด้านในเซตตึงกับอาจารย์จวบเก่งค่ะทุกคนเลยนะ คือซื้อกาแฟเซเว่นค่ะ แล้วตึงก็กินไม่แม็ด สาดกาแฟทุ่มแล้วมาขอน้ำร้อน ส่วนเรานะคะก็มาสั่งให้นะคะ เพราะว่าเราต้องอุดหนุนกันค่ะนะคะ เป็นของหน่วยงาน อุทยานนะคะสำหรับใครที่จะเข้ามาในนี้ก็จะมีกาแฟบริการ มีที่หนัง มีกางเต็นท์มีแคมป์มีลานข้างบน เดี๋ยวเราไปเล่กันว่า ข้างบนที่เขาว่าไปหนังเนี่ยบายขนาดไหนนะคะ ที่แน่ๆอากาศเย็นมาก และถึงเราจะได้ดูกันว่ากาแฟร้อยไม้เดี๋ยวเจี๊ยบชิมให้เล่ค่ะ โอเค
นี่นะครับพี่บาร์เทนเดอร์จัดการให้เรา
นี่คือแบบว่าเป็นแบบ
นี่ก็จะเป็นน้องๆ น่าจะมาทัศนศึกษาไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์หน่อย สวัสดีครับ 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 น้องๆ มาจากโรงเรียนอะไรครับ อนุบาลกระบี่เนาะ อันนี้มาทัศนศึกษาใช่ไหมใช่ค่ะ อ๋อ โอเค อร่อยไหมครับ อันนี้ได้เมนูอะไร อืม โอเค แล้วเดี๋ยวทานเสร็จก็ขึ้นไปกันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวตามไปนะ โอเคครับ ทานให้อร่อยครับ ครับ ครับนี่ก็เป็นน้องๆนักเรียนโรงเรียนกระบี่อนุบาลกระบี่นะครับ มาทัศนศึกษาประมาณ100กว่าคนครับผม ไปกันต่อเลยครับ นี่ก็สิเป็นพี่ประกอบเด้อครับ เพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน เพิ่นสิเป็นไกด์พาเฮา เที่ยวเด้อครับมื้อนี้ แล้วก็ยืนคุยกับพี่เจี๊ยบเรื่องรายละเอียด การเข้าชมอุทยาน อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ไปกันเลย
ตลอดทั้งปีที่ว่าน้ำไม่แห้งเลย
อ๋อฮะ
และก็ มันจะมีระดับน้ำลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่แห้ง
อ๋อแต่ไม่แห้งเลยใช่ไหมครับ ทุกคนคือสวยมากๆเลยนะ แล้วแบบ เจว่าน่าจะเย็นมากๆเลยแหละ อ่ะจุดนี้คืออะไรครับพี่ประกอบ
ธารโบก น้ำตกอุทยานธารโบก จุดเล่นน้ำก็มีอยู่จุดนี้จุดแรก จุดที่สองก็จุดเล่นน้ำแต่ว่าตรงนั้นไม่อนุญาตให้เล่นแล้ว ให้เล่นจุดนี้แล้วก็จุดต่อไปก็เลี้ยวซ้ายไปหนึ่งจุดที่สองจุดที่สามตรงนู้น
อ๋อฮะ
แล้วก็สระด้านบนก็สวยงามถ่ายรูปอะไร
ไปพี่ประกอบนำไปเลยครับ
ก็เลี้ยวซ้ายไปเป็นศาลโต๊ะช่องโต๊ะยวนศาลศักดิ์สิทธิ์นะครับสองโต๊ะ
อ๋อ
ตรงนี้ แล้วก็วนเวียนไปเส้นปรมาภิไธยขึ้นไปฝั่งขวาเนาะ
อ๋อ
ขึ้นไปปากถ้ำเลย
อ๋อมีถ้ำด้วย
มีถ้ำด้วย
อ๋อ
แต่ว่าไปได้แค่ ยืนแค่ปากถ้ำเฉย
โอเค ไป พาเที่ยวกระบี่ เดี๋ยวเดินตามพี่ประกอบไปพี่ประกอบเป็นไกด์ให้เราวันนี้ เขาบอกว่ามีจุดเล่นน้ำ3จุดนะครับ
ๆ take care คอยดูแล take care ให้
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เขาบอกพี่ประกอบบอกว่ามีจุดเล่นน้ำ3จุดนะครับ ที่ปลอดภัยนะครับผม
คอยพูดคุยกับนักท่องเที่ยวแนะนำให้สิ่งไหนดีสิ่งไหนตรงจุดไหนน่าเที่ยวน่าไปก็บอกกล่าวให้นักท่องเที่ยวได้
อือฮึ ครับพี่
เข้าใจ
ครับ
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็บางคนก็ไม่เข้าใจว่า ตรงนี้คือสระธารโบกเมื่อก่อนชื่ออะไร
อ่าฮะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดในนี้คือสำคัญตรงไหน
ครับ
สำคัญตรงที่ว่านายหลวงรัชกาลที่9 ครับภูมิพลอดุลยเดชก็
ครับผม อ่าฮะ
ในหลวงของเรานี่แหละครับ
ครับ
นี่นะครับ ต้นไม้ทรงปลูกก็มีอยู่5-6ต้น
อ๋อ นี่นะคะ
นี้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ มีหลายๆองค์ก็มาปลูกต้นไม้ อุดมสมบูรณ์ ครับถึงแล้วธารโบก
สุดยอด สวยงามมากนะครับทุกคน
ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกแล้วน้ำก็ใสขึ้น
อ่าฮะ
น้ำใสขึ้น
น้ำข้างล่างคือแบบ
นักท่องเที่ยวที่มาก็อยากเล่นน้ำช่วงนี้ช่วงฤดูร้อนนะครับทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
อือฮึ
ก็ อากาศร้อนอย่าคิดว่าหวัดใหญ่ไม่อยู่นะครับยังอยู่ติดต่ออยู่ตลอดนะครับ
ครับผม ว้าว
อันนี้เป็นจุดเล่นน้ำจุดที่2เป็นวังฉัตรแก้วจุดแรกกันเป็นสระใหญ่ของธารโบกอุทยานธารโบกวังที่2เป็นวังฉัตรแก้วจุดเล่นน้ำ สำหรับเด็ก ข้างสะพานนี้และผู้ใหญ่ก็เล่นได้เด็กก็เล่นได้แต่ว่าเด็กให้เล่นบริเวณที่น้ำตื้นน้ำอยู่ประมาณ เพียงประมาณเอวสะเอวอยู่ประมาณนี้
ครับ
เด็กก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากมายให้เด็กลงไปเล่นเหมือนก็เล่นในอ่างในบ้านเลยนะครับ
อือฮึ
ครับจุดข้างล่างก็มีน้ำตื้นน้ำลึกอยู่นิดนึงไม่เยอะไม่เหมือนวังสระใหญ่ด้านบน
อ๋อเมื่อกี้จะเป็นสระใหญ่นะครับอันนี้เป็นจุดที่สองนะ
ใช่ ใช่
โอเค สบายครับทุกคนสงบแล้วก็น้ำผมว่าน่าจะเย็นมากๆด้วยนะ
มานะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็อยู่เส้นนี้นะครับเส้นเลี่ยงภูเขาไปออกอีกฝั่งหนึ่งไปออกอีกประตู2นะครับ ออกประตู2ฝั่งโน้น
ไปกันเลยทุกคน
ครับ ตอบไม่ถูก
ทุกคนใหญ่มากๆเลยต้นนี้
ครับ ต้นข้างหน้าเมื่อกี้สันคอใหญ่กว่านี้ครับ
โอ้โห ใหญ่มาก
พูดนี้สวยไหม
สวยมาก สวยมากพี่ประกอบจริงๆ ผมชอบธรรมชาติไง
พูดมาจากใจจริงนะ
ผมชอบธรรมชาติผมว่ามันแบบ มันสบายสบายดีอ่ะ
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ประกอบมากๆนะครับที่พาเดินชมนะครับเดินชมน้ำตกธารโบกของอุทยานแห่งชาตินะครับเดี๋ยวก็จบทริปแล้ว
ครับ
เย้
คนบอกว่าจะเราพาไปเที่ยวแล้วเขาก็นั่งรอ
นายพ่อ
เธอเชื่อเธอดิ
เก่งเก่งเก่ง
ก็เธอเลยไปเที่ยวเจอฉันกับพ่อนั่งจุ้ยกาแฟกัน
เก่งเก่งเก่งนะ เราก็ไป
โอเค
สำรวจแล้วทริปนี้ก็จบไปด้วยดีนะครับ ขอบคุณพ่อจวบที่บอกแหล่งท่องเที่ยวชี้เป้านะครับที่สวยๆให้มาชมนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย